ก็เจริญพร วันนี้มีปุจฉาเข้ามา พูดถึงการทำบุญกฐิน ที่ถามว่ากฐินคืออะไร วิสัชนา กฐิน แปลตามศัพท์ว่าคือไม้สะดึง คือไม้สำหรับเพื่อจะตัดเย็บจีวรในทางพระวินัย ที่ใช้เรียกชื่อของสังฆกรรมอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแก่สงฆ์ผู้ที่จำพรรษาแล้ว เพื่อแสดงออกถึงความสามัคคีของภิกษุสงฆ์ที่ได้จำพรรษาอยู่ร่วมกัน โดยให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยมีความพร้อมเพรียงใจกัน ยกมอบผ้าผืนหนึ่งให้เกิดขึ้นแก่สงฆ์ และก็ยกให้แก่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งในหมู่พวกเธอนั่นแหละ ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม สมควรที่จะได้รับผ้า และภิกษุรูปนั้นก็นำผ้า ที่ได้รับนั้นไปทำจีวร หรือจะทำเป็นสบงหรือจะทำเป็น สังฆติ ก็ได้ นะแต่ภิกษุทั้งหมดนั้นจะต้องช่วยกันทำให้เสร็จ ก็ภายในวันนั้น เมื่อภิกษุที่ ได้รับฉันทานุมัติในท่ามกลางสงฆ์ ก็จะได้รับการ อนุโมทนา เมื่อสงฆ์ทั้งหมดที่ได้อนุโมทนาแล้วสงฆ์เหล่านั้นก็จะได้ สิทธิพิเศษคือได้อานิสงส์ ในการที่จะทำ จีวรกาลให้ยาวออกไป จากปกติเพียงแค่เดือนสิบสอง ให้ไปถึงเดือนสี่ ก็คืออนุเคราะห์แก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อจะหาผ้ามาทำจีวรที่เกิดขึ้น จากกลุ่มสงฆ์ทั้งหมดนั้นแหละ รูปใดที่มีจีวรชำรุดผุพัง ผุขาดก็สามารถที่จะหาผ้า เปื้อนฝุ่นก็คือผ้าบังสุกุล มาตัดเย็บช่วยกันทำจีวร ผ้าที่สงฆ์ยกมอบให้แก่ภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนั้นเขาเรียกว่าผ้ากฐิน เนื่องจากด้วยสมัยโบราณนั้นนะไม่มีจักรเย็บไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมือนยุคปัจจุบัน การตัดเย็บจะต้องใช้กรอบไม้ใช้ขอบไม้หรือเรียกสะดึงมาทำเป็นสะดึงเพื่อทำผ้าให้ตึง เพื่อจะง่ายในการตัดในการเย็บ ให้เกิดความสะดวกเกิดขึ้น ภิกษุที่อยู่ในยุคพุทธกาลจะต้อง นำผ้ามาเย็บมาตัดเป็นจีวรเป็นผ้าของตัวเอง มาเอง ไม่มีสำเร็จรูปอย่างปัจจุบัน พระภิกษุทั้งหลายก็ต้องร่วมใจ ร่วมมือกันอย่างขมักเขม้น เพื่อจะทำให้เสร็จภายในวันนั้น แม้แต่พระพุทธองค์เองก็ยังเสด็จลงมาช่วยกันสนลงมาช่วยสนเข็มให้กับพระภิกษุนะในสมัยโบราณ จนเกิดพระปรางหนึ่งนั่นแหละที่เรียกว่าปางสนเข็มนะที่เราเรียกกันปัจจุบัน การทอดกฐินก็คือการนำผ้าไปวางต่อหน้าสงฆ์ อย่างน้อยห้ารูป โดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะถวายแก่รูปใดรูปหนึ่งนะ แล้วแต่สงฆ์จะทำการประชุมและพิจารณามอบให้กับพระรูปใดรูปหนึ่งนั่นคือเป็นกิจเป็นส่วนของสงฆ์ สรุปง่ายๆสรุปง่ายๆสำหรับ คำว่ากฐินกฐินคือกรอบไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าเย็บทำเป็นผ้า จีวร เป็นผ้าสบงเป็นผ้าสังฆาติ ผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ผ้ากฐินก็คือผ้าที่เกิดขึ้นจากการตัดเย็บต่อกัน จากผ้าผืนเล็กๆหลายๆผืนจนกลายมาเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวโดยใช้ไม้สะดึง ตึงขอบเย็บ อันให้เกิด แก่ จีวรที่สงฆ์ใช้ห่มนั่นแหละ มันก็คือสรุปก็คือ กฐินก็คือ งาน ที่สงฆ์จะต้องช่วยกัน คืองานที่สงฆ์ทั้งหมดจะต้องช่วยกันเนื่องในสมัยพุทธกาลส่วนยุคปัจจุบันก็ อนุโลม เป็นผ้าสำเร็จรูปขึ้นมา เพื่อใช้ในกิจกรรมนี้ ก็จะเป็นบุญ ทั้งส่วนของ ฝ่ายสงฆ์ ก็จะเป็นอานิสงส์ ทั้งฝ่ายโยม นี่คือกฐิน ในตอนต่อไปจะพูดถึงความสำคัญ และพูดถึงประวัติความเป็นมา ให้สาธุชนได้ฟังตามลำดับ ส่วนวันนี้ก็ขอเจริญพรขอให้รุ่งเรืองด้วยปัญญา ขอให้มีความเยือกเย็นในจิตในใจทุกทุกท่าน และบุญนิยฤทธิ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้คือช่วงกฐินก็ขอให้ทุกท่านจงอิ่มเอมเปรมใจในบุญที่ได้ทำลงไปแม้จะทำไปด้วยเพียงเงินบาทเดียว อานิสงส์ก็อาจจะมากมาย บุญ จะส่งผลให้ท่านในวันในวันหนึ่ง บุญ จะส่งให้ท่านสู่ความสุข ความเยือกเย็นในจิตในใจบุญจะส่งนำพาให้ท่านสู่สวงสวรรค์ เจริญพรทุกท่าน สาธุ